เอาอีกแล้วนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวไทยแอบหนี กรุ๊ปทัวร์ในเกาะเซจูกว่าห้าสิบห้าคน นะครับ ตม.เซจูกำลังแกะรอยค้นหาตัวผู้ที่หลบหนีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับมีข่าวสารมาอัปเดตกันนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับคลิปก่อนว่าการเข้าเกาะเซจูยากนะครับแล้วก็ถูกปฏิเสธไปตั้งหลายคนนะครับมาเดินทางกลับไทยนะครับ อันนี้อัปเดตข่าววันที่แปดสิงหานะครับผมตามรายงานของศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองนะครับเซจูวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ ที่ผ่านมานะครับ พบนักท่องเที่ยวชาวไทยพี่น้องห้าสิบห้าคนนะครับ คิดเป็น สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวไทยกว่าสองร้อยแปดสิบคน หลบหนีหลังจากเดินทางเข้ามายังสนามบินเซจูพี่น้อง ก่อนหน้านี้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยได้เดินทางเข้ามายังเกาะเซจูอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่วันที่สองที่สามที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนปถูกนะครับก่อนถูกปฏิเสธ เข้าเมืองไปหลายร้อยคนเหมือนกันนะครับ การเดินทางเข้ามาครั้งล่าสุดนะครับพี่น้อง เป็นไฟสายการบินเจจูแอร์นะครับเที่ยวบินจากกรุงเทพเดินทางเข้ามาในฐานะกลุ่มทัวร์ โดยมีแผนเที่ยวนะครับโดยมีแผนเที่ยวเนี่ย สามวันสองคืน แต่กลับพบว่ามีการหลบหนีของนักท่องเที่ยวในกลุ่มทัวร์ดังกล่าวนะครับ ในกลุ่มทัวร์ดังกล่าว ทางด้าน ทางด้านด่านตรวจคนเข้าเมืองเซจูพี่น้อง ออกมาจัดทีมนะครับ จัดทีมแกะรอยค้นหานักท่องเที่ยวชาวไทยที่หลบหนีทันทีนะครับพี่น้อง หลังจากกลุ่มทัวร์ นะครับ เนื่องจากมีการต่อต้านและมีความกังวลใจเรื่องการใช้ช่องทางนะครับ เที่ยวเกาะเซจูฟรีวีซ่าบ่ต้องลง เค อี ที เอ นะครับ มาเป็น ช่องทาง เข้ามาทำงานอย่างมิชอบด้วยกฎหมาย อย่างไรก็ตามนะครับนักท่องเที่ยวที่แห่กันเข้ามาตั้งแต่วันที่สามที่สี่ที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับ เขามาเกาะเซจูห้าร้อยสามสิบสามคนอย่างต่อเนื่องพบว่ามีการปฏิเสธการเข้าเมืองไปแล้วถึงสองร้อยเก้าสิบคนพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับผมก็บ่รู้คือกันนะครับพี่น้องว่าเกาะเซจูนี่ มันใหญ่ส่ำใดนะครับพี่น้องผมก็บ่เคยไปเที่ยวคือกันนะครับ ว่ามันกว้างส่ำใดขั้นลบหนีแล้วบ่กลับแล้วจะไปลี้อยู่หม่องใดจะไปหลบอยู่หม่องใดนะครับพี่น้อง หรือนะครับ หรือ ถ้าลบออกไปแล้วนี่มีเรือบ่ครับมีเรือมารับแบบผิดกฎหมายเข้ามาแผ่นดินใหญ่บ่อันนี้ผมก็บ่ทราบอันนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับพี่น้องอันนี้คือคิดคิด คิดซื่อๆนะครับ หรือผู้ใดมีความคิดความเห็นจังใดมีคอมเมนต์ใดก็คอมเมนต์กันมานะครับมาบอกให้แน่นะครับ <laughs> ว่ามันเป็นจังใดนะครับสมมติว่าขาที่มาคนลบไปแล้ว หลบไปเฮ็ดงานอยู่ในเกาะเซจู แบบบ่เข้าแผ่นดินใหญ่มันมีงานให้เฮ็ดตลอดบ่ครับอยู่หันหรือจังใดนะครับพี่น้อง หรือมีคนรู้หรือ จังใดผมก็บ่ทราบนะครับคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเด้อผู้ใดรู้ นะครับ นี่นะครับเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่คนไทยนะครับเขามาเกาหลียากเพราะว่าหยังเพราะว่าส่วนมากจะพากันโดดทัวร์นะครับผมโดดทัวร์เพราะว่าหยัง เพราะว่าต่างคนกับต่างอ้างแหละครับความจำเป็นของแต่ละคนนะครับพี่น้อง ต้องเข้ามาหาเงินหรือจังใดก็บ่ทราบนะครับก็เป็น ส่วนบุคคลของเพิ่นอันนั้นนะครับพี่น้องก็จักสิว่าจังใด ก็แสดงความเสียใจนะครับสำหรับผู้สิมาเที่ยวจริงๆนะครับ ที่เขามาแล้วบ่ได้เที่ยวนะครับเพราะว่าการมาแต่ละเทื่อต้องใช้เงินจำนวน หลายเติบนะครับหลายเติบ ครับจำนวนมากเหมือนกันนะครับ พอมาเที่ยวแต่ละเทื่อก็ได้เบิดเงินไปหลายหมื่นอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ มาแล้วบ่ได้เที่ยวก็ได้ตีเครื่องบินกลับครับ ได้กลับ นะครับ แต่ว่า ผมก็บ่ฮู้นะครับช่วงนี้นะครับต้องต้องรออีกจักจักหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะเป็น อ่าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับฤดูหิมะนะครับ อาจจะเข้าง่ายกว่านี้นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเพราะว่า อ่ามันมันมีการโดดทัวร์กันนะครับโดดทัวร์แต่อันนี้ผมบ่ได้หมายถึงว่าแต่ประเทศไทยนะครับประเทศอื่นก็มีนะครับแต่ว่าคนไทยสิหลายแน่นะครับประเทศอื่นเขาก็มีคือกันนะครับคือว่าประเทศอื่นน่ะก็น่าจะมีครับเป็นพวกอ่ะบ่ว่าดีกว่าว่าประเทศใดนะครับมีนะครับที่ลบลบเข้ามาลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายนะครับพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับอัปเดตข่าวนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เนี่ยนะครับเนาะเพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับผมมื้อนี้นะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้สวัสดีครับ